ครับก็สวัสดีครับผมช่อง MONKEY ครับ <laughs> วิดีโอนี้ผมจะมาสอน เปลี่ยนเจ้ามอเตอร์ปั้มติ๊ก ของรถ click 125i ครับผม ตัวนี้ก็เป็นมอเตอร์ปั้มติ๊กของ click 125i หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยครับผม ก็เดี๋ยว ก่อนที่เราจะถอดเนี่ยผมจะมาแนะนำ อีกหนึ่งอย่าง ควรจำครับผมก่อนถอดสาย เราก็ควรดูว่าสายไหนมันอยู่ตรงไหนครับผม อย่างเช่นไอตัวปั๊มเนี่ยสาย ดำแดงดำชมพู เราก็ถ่ายเก็บเป็นหลักฐานไว้ครับผมเผื่อว่าเราถอดไปแล้ว จะจำรูไหนไม่ถูก โอเคครับ ก็ มาเริ่มถอดกันเลยครับผมถอดสายก่อนออกครับผม ปุ๊บ หนึ่ง สีดำ เพราะว่าไอ้เส้นสีดำแดงสองเส้นหน้านี่ก็เป็นสายของมอเตอร์ปั๊มครับผม อีกสองเส้นที่อยู่ด้านหลังนี้ก็เป็นสาย เนี่ย สองเส้นด้านหลังนี้ดำชมพูก็คือสายของเกจวัดน้ำมัน เชื้อเพลิงในถังครับผม คันนี้ก็มาด้วยอาการ รถสตาร์ทไม่ติดดับกลางอากาศครับผมจากที่ผมได้เช็ค แรงดันของตัวปั๊มแล้ว แรงดันไม่เกิน 2 บาร์ครับผม1 บาร์เอง ผมก็ได้สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นที่ปั๊มติ๊กแล้วก็มาเปลี่ยนจุดนี้ก่อนเลยครับผมก่อนที่จะไปเปลี่ยนจุดอื่น เราเช็ค จากที่เราได้เช็คไว้แล้ว ก็ถอดสายให้หมดครับผม ทั้ง4สาย แล้วก็มาแงะจุดล็อก4จุดครับผม1 2มันมีอยู่4จุด ก็แงะจุดล็อกมันครับผม ก็ดึงออกมาตรงๆประมาณนี้ครับผม อาจจะยากนิดนึงครับผมถ้าสำหรับใครที่ยังไม่เคยทำการเปลี่ยนปั๊มติ๊กทั้งตัวทั้งลูกเนี่ยอาจจะแพงหน่อยครับผม ถ้าของถูกไม่ใช่ของแท้ มันอาจจะไม่ทน เรามาเปลี่ยนแค่มอเตอร์ดีกว่าจะได้ save งบ ไปทำอย่างอื่นครับผม ดีกว่าเปลี่ยนทั้งลูกของธรรมดา ยังไงก็ไม่จบ บางตัวช็อตในก็มีครับผม ใช้ไปได้ไม่นาน เนี่ยมอเตอร์เราก็ดูลักษณะของมอเตอร์ก่อนครับผมว่ามันเป็นลักษณะแบบไหนทรงยาวสั้นอะไรเนี่ยจุก ไอตัวท่อดูดน้ำมันเนี่ย ผมก็เนี่ยมอเตอร์ผมก็ได้ซื้อมาแล้ว เป็นแบรนด์ของ BJN click 125i Zoomer X Web ไอ Zoomer X Click New Web 125i ปี 12 ปลาวาฬ แล้วเรามาแกะดูด้านในครับผม มาเทียบมอเตอร์ดูว่ามัน เหมือนกันกับของที่เราแกะออกมาไหมครับผม เนี่ยหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยครับผม ซอง แบรนด์นี้ใส่ถุงมาเรียบร้อยครับผมกล่องก็สวย ดีกว่าไอ้ของแท้ ก็แล้วแต่ดูที่ราคาครับผม ดูที่ราคา เราไหวเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรยังไงก็ต้องดู แถมโอลิงมาหนึ่งตัวครับผมนี่ จากนั้นก็เทียบมอเตอร์ก่อนเลยก่อนที่เราจะใส่ หางมันเท่ากันไหม ข้างบนเหมือนกันไหม ของแท้จะมีปั๊มตัวอักษรตรงนี้ แต่ของแท้มันจะมาชุดพร้อมไอตัวนี้เลย มันจะมาทั้งลูก แต่ถ้าเราเปลี่ยนแค่มอเตอร์เนี่ย save งบได้เยอะครับผมว่าของแท้เกือบ 2,000 อยู่ ก็แกะใส่ บวกลบครับผม ของใหม่ก็ มีแค่สัญลักษณ์บวกลบบอกแค่นั้นเอง แล้วก็ตาประทับแบรนด์ของ BJN แบรนด์นี้ใช้ดีครับผมแนะนำเลย สำหรับใครที่จะใส่กับลูกค้าเนี่ยได้เลย นี่ไม่ใช่รถของผมเองครับผมเป็นรถของลูกค้า อัดวิดีโอให้ดู เพื่อเป็นวิทยาทานเผื่อใครจะเปลี่ยนหรือว่าไม่ทราบอะไรอะไรยังไงตรงไหน แล้วก็เสียบสายเข้าไปที่เดิมครับผม เราต้องเช็คด้วยนะว่าใส่ แจ็คสายเนี่ยตอนที่เราจะเสียบเข้าไปเนี่ยมันหลวมหรือว่ามันแน่นมันหลวมหรือว่าอะไรยังไงเนี่ยเราต้องสังเกตด้วยนะผมไม่ใช่ว่าจะใส่ก็ใส่ครับผม ถ้าแจ็คมันหลวมอาจจะมีปัญหาตามหลังได้ผมเพราะว่ามันอยู่ในถังน้ำมัน ใส่บวกแดงลบดำ เรียบร้อย เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกว่าแต่เดี๋ยวตอนที่เราเปลี่ยนมอเตอร์เสร็จปุ๊บเราจะไปวัดแรงดันตอนที่ เปลี่ยนมอเตอร์ใหม่ว่ามันจะดันได้กี่บาร์ครับผม เปลี่ยนแค่มอเตอร์ก็ได้แล้วครับผมจบเหมือนกัน ทนอยู่ บางคันเนี่ยที่ผมทำปีกว่าก็มี ทนนะ ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนแป๊บๆเสีย เรา นอกจากว่าอย่างอื่นไม่เสียนะ เราก็ต้องดูตามไป แล้วก็ใส่เข้าไปเลย ไม่ยากครับเปลี่ยนมอเตอร์เปลี่ยนเองได้ อย่าลืมใส่ O-ring ตรงนี้ด้วยครับผม O-ring เนี่ยถ้าแท้มันจะทนผมเอาของเดิมมันใส่ ถ้าไม่มีถ้า O-ring มันบวมก็เปลี่ยนใหม่ได้เลย หาตัวที่มันใส่ได้ นี่เข้าเลย เสร็จนี้ปุ๊บก็ใส่ ตัวนี้เลย ไอตัวเนี้ยเราก็หั่นให้มันเข้ากับรูนี้ <laughs> ก็ไม่ยากครับลองทำได้ครับผม สำหรับใครที่ไม่เคยทำไม่ต้องตกใจครับผม มันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากมาย เรียนรู้มันต้องเรียนรู้ไปทุกๆวันครับผม งานช่างเนี่ย มันจะมาแบบใหม่ๆตลอด เสร็จนี่ก็เสียบสายเข้าไปที่เดิม ก็เนี่ยสายดำให้เราดูแบบนี้เลย สายดำอยู่ข้างหน้า ก็สายแดง ดำแล้วก็แดง ตรงนี้แล้วก็แดงดำแล้วก็ชมพู เดี๋ยวผมจะเสียบให้ดู ให้เสร็จ ขอเสียบสายสักครู่นะครับ ต่อไปได้หนึ่ง แล้วก็ เสียบสายให้ตรงแจ็คด้วยนะครับท่านได้ไหม เดี๋ยวเข้าข้างแจ็ค สอง ใส่แค่นี้ ดำแดงดำชมพูผมจำแบบนั้นครับง่ายๆดำแดงดำชมพู ถ้าเราที่ลืมก็ถ่ายรูปเก็บไว้ตอนแรก จะได้ไม่มีปัญหาตอนใส่ ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยเสียบสาย ก็ควรสังเกตไอ้ด้านในเนี่ยมันเข้าไหมเข้าตรงที่เหล็กมันไหมอะ ต้องสังเกตดูด้วย อันนี้ก็เข้าที่เรียบร้อยทั้งหมด โอ้ยุงเยอะชิบหาย ก็กดให้มันเสมอเสมอกันแจ็คให้มันลงให้สุด ดำแดงดำชมพูเรียบร้อยเดี๋ยวมาใส่กรอง ไปเอากรองสักครู่ครับ ก็ผ้ากรองผมไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่าผมเปลี่ยนก่อนหน้านี้แล้ว เพราะเคยเปลี่ยน เคยแกะมาแล้วรอบนึงคันนี้แต่ตอนแรกลูกค้าบอกไม่เปลี่ยน แต่ตอนนี้รถดับต้องเปลี่ยน มอเตอร์แต่ว่ากรองอะเปลี่ยนก่อนหน้านี้แล้วตอนนี้ไม่ต้องเปลี่ยน เพราะมันก็ยังใหม่อยู่ ยังไม่ได้เสียหายอะไร ใส่ปุ๊บแล้วก็ดัน นี่มันจะมีเกลียวล็อกแบบนี้ ดันปุ๊บ เข้า ก็เป็นอันเสร็จสิ้น โอลิงเนี่ยผมจะแนะนำ ตอนเราแกะมันโอลิงมันจะบวมแล้วก็จะใส่คืนที่เดิมไม่ได้ใช่ไหม ผมแนะนำให้ซื้อโอลิงฝาวาล์วของมีโอมาใส่แทนเนี่ยตรงนี้ เป็นโอลิงฝาวาล์วของมีโอ มันจะเล็กกว่าของเดิมแต่มันก็คือยางอ่ะมันยืดได้เลยอยู่แล้ว ก็ไปใส่ตรงนี้มันจะดีกว่าก็ใส่ง่ายด้วย ไม่ต้องแบบกดแล้วก็เดี๋ยวโอลิงมันปลิ้นเดี๋ยวเหม็นน้ำมัน มีน้ำมันรั่ว กลิ่นน้ำมันอีก โอเคเสร็จสิ้นตรงนี้ก็เช็คดูว่าเรียบร้อยไหมปั๊มติ๊กของเราเดี๋ยวเราจะไปใส่ที่ถังน้ำมัน ครับจากนั้นนะเดี๋ยวจะมาใส่ลงที่ถังผมก็จะใช้จระบีนิดนึง ผมก็จะใช้จระบีเป็นตัวนี้เลยใช้ดีมากครับตัวนี้ จะได้หมดเลยจะใส่กับอะไรลูกปืน ดีมาก มาทาจระบีนิดนึงเพื่อความหล่อลื่น ไม่ต้องทาเยอะครับทานิดๆหน่อยๆก็พอ จะได้กดลงง่ายๆไม่ต้องเกร็ง ตอนใส่อาจจะยากนิดนึงครับผม ก็ ใส่เข้าไป ก็ต้องทำเพื่อความใจเย็นๆครับผม ก็ตั้ง ให้ตรง เข้าไปแล้ว เอ้ย เดี๋ยวเอาใหม่ ก็โอเคเอาอีกรอบนึง บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม เข้านะ ผมตอนนี้ <laughs> ผมติดนิสัย ขี้หลงขี้ลืม นิสัยแบบว่าใส่เข้าไม่เข้าโอ้ถอดออกดูบ่อยเกิน จนเป็นนิสัย ไม่ได้ครับแบบนี้ไม่ดี เดี๋ยวตอนนี้ทางนี้จะใส่ให้เสร็จเลย โอเคเข้า ก็ใส่ตัวล็อก อย่าไปใส่ด้านนี้นะครับเนี่ยด้านนี้ไม่ถูกนะต้องใส่ด้านนี้ บางคนก็ใส่ด้านนี้ ไม่ใช่ช่างนะอาจเป็นคนเขาที่ทำเอง ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่า <laughs> เขาใส่ด้านนั้นเป็นเพราะอะไร โอเคก็ล็อกน็อตให้เรียบร้อยทั้ง4ตัวเบอร์10จะวัดแรงดันให้ดูตอน เนี่ยเสร็จแล้ววัดแรงดันให้ดูว่าหลังจากที่เราเปลี่ยนมอเตอร์ไปแล้วอาการมันจะประมาณไหน ดีกว่าเดิมไหมหรือว่า มอเตอร์ใหม่ก็เสีย แล้วก็จะได้รู้ว่ารถสตาร์ทติดไหม เพราะว่าตอนนี้รถสตาร์ทไม่ติด แต่อย่างอื่นไม่ได้เสียนะผมเช็คหมดแล้ว เหลือแค่จุดนี้จุดเดียว เดี๋ยวขันแน่นให้หมดก่อน โอเคนั่น เดี๋ยวมาวัดแรงดันดู ผมก็จะใช้ที่วัดนะเนี่ยประมาณนี้ที่วัดผมสั่งมา จำได้อยู่ตอนนั้น300-400อยู่นะสั่ง สายมันแตกไปแล้วเลยเปลี่ยนเป็นสายลมแทนใช้ด้วยกันได้ เสียบแจ็ค เราเสียบตรงนี้ เปิดสวิตช์ดู ครับ ผมจะให้ดูแรงดัน จะเห็นไหมมันหักงอไม่ได้นะ ตรงนี้แล้วกัน เห็นไหม ตรงนี้เลย เดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์นะ งาน3บาร์ ตอนแรกมันไม่ได้ขึ้น3บาร์นะ มันขึ้นแค่เนี่ย1บาร์เอง โอเค ตามนั้น เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องดูว่าติดไหม เนี่ยคลิกรุ่นนี้เลย ที่หน้าไมค์ ประมาณนี้ คลิก LED สตาร์ทเครื่องดูนะ ติดแล้วครับผม ตอนนี้เครื่องติดแล้ว โอเคครับ เดินเบาไม่ได้ โอเค เดี๋ยวต้องรีเซ็ตกล่อง แล้วก็เช็คจุดอื่นให้เรียบร้อยก็ ส่งงานได้ครับอันนี้ ก็ขอบคุณมากครับผมที่ติดตาม <laughs> ผมไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับผมทำคลิป แต่ว่าซ่อมเป็น โอเคครับผมขอบคุณมากครับสำหรับทุกการรับชม แล้วก็ฝากกดติดตามผมด้วยครับผม